เอาไปรุดแล้วรุดแล้ว โอ้ เอาอีก เออ
โอ้ยจะไปตีแนวตีนอย่างนั้นที่ได้ ใช่คือว่ามือใส่หมุนมาปีนะ ใส่หมุนไปทางขวานะ
โอ้มันไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นเลย เราเลย
เด็ก
ไปเลยเลย บึ้มเลยบึ้มเลย ไป ไม่ล้ม ไปเร็วๆเลยเร็วๆเลย กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับผม มาครับผม วันนี้ผมก็อยู่ที่วัด หนองโจดนะครับ อำเภอกุดลังนะครับจังหวัดสารคามนะครับ เนี่ย วันนี้เรามาทำอะไรนะฮะ <laughs> ไม่ได้มางานเผาศพนะครับวันนี้เรามานี่เลยครับ มาส่งตู้ครับ นี่ <laughs> หัวหน้าสอนกำลัง ตัดครับตัด สแลกครับจับ ตู้กับคัสซีอยู่นะครับตอนนี้ ลากโซ่มายาวเลยครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นตู้น้ำแข็งนะครับ ตู้น้ำแข็ง ข้างจะเป็นสเตนเลสนะครับ นี่ฮะสเตนเลส <laughs> นี่ฮะ พระอาจารย์ มานะซื้อนะครับ ซื้อตู้กับเรานะครับนะฮะ อันนี้พระอาจารย์ไม่ได้เอามาเป็น โรงเย็นนะครับไม่ใช่นะฮะ พระอาจารย์จะเอามาไว้เก็บของนะครับเบื่อ หนูนะฮะถ้าเป็นทำเป็น ศาลาเป็นที่ห้องเก็บของหนูแมลงสาบมันชอบ เข้ามากัด สาดกัดเสื่อกัดหมอนอย่างนี้นะครับพระอาจารย์ก็เลยตัดสินใจ ซื้อนะครับ ซื้อตู้ตัว นี้เลยฮะ ก็จะมาปิดตรงนี้ครับเนี่ยมีรูอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาอะไรมาปิดก็ เข้าไม่ได้ครับไม่มีอากาศเลยแล้วครับข้างในครับปิดสนิท ตู้ นะ เดี๋ยวมาคอยชมนะครับว่าเรา จะเอาลงแบบ
ยามขอเขายากบ่ไทย
วิธีไหน
เฮ็ดงานง่ายๆจะมาไทย
เห็ดไปเห็ดไป จบอย่างโอ้ฝีมือเลยว่ะคุณนะ ต้นพร้าว
เบิ่งได้ไหมเบิ่งต้นไม้ได้ถอยหลังเขาได้ยังไงอะไรอย่าง
โอ้ถ้าคอยบ่ถอยเข้ามันสิเข้าได้บ่ นะฮะเราห้อยมานะครับเดี๋ยวค่อยมาเข็นนะครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์ครับ <laughs> มาเข็นช่วยครับวันนี้ นะฮะ เข็นไปนู่นนะครับเดี๋ยวมาคอยชมครับว่าเราจะเอาลงแบบที่ไหนนะครับไม่มี เครนนะฮะมายกนะ นี่ฮะเตรียมเรียบร้อยแล้ว
นี่ตัดออกเลย
อะไรครับ
นี่
ครับ
ตัดออกเลย
ครับผม
เดี๋ยวก็ได้ใส่ยัง
ช่วงนี้ตัวใดเคี่ยงกับตัดออกเลยครับเพราะว่ามันมีแก๊ส
นี่ก็ตัดออกเลย
เดี๋ยวมาดูตู้ตัวนี้ครับ นี่ฮะ
ก้อนที่ทิศกับ
ภายในเป็นสเตนเลสครับ
แหกนอนจะขึ้นสองขึ้นก่อน
พื้นสเตนเลส นะฮะ
นี่ เขาก็ได้ดอกป้องหน่อยๆเลย
ยาวครับตัวนี้5 เมตร ความยาว5 เมตรเท่าไหร่นะตอนผมวัด น่าจะ5 เมตร 20ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ สูงนี่เป็นอยู่หน้าราวๆประมาณ2 เมตรครับ ความสูง ยาวครับตู้นี้ ตู้น้ำแข็งมากับหัวยาวโบราณเลย นี่ฮะ มาดูพื้น ใครหาตู้แบบนี้ก็พอมีนะครับลองเข้ามาดูไม่จำเป็นต้องไปใส่รถนะฮะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ นะ นี่ฮะพระอาจารย์ทำแท่นไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะ แก๊สหมดครับ ลมหมด <laughs> เดี๋ยวตัดคานนี่ออกลมเบิด ลมหมดพอดีครับหัวหน้าสอนกำลังตัดครับใช้ ลวดนะครับใช้ลวดกับ ลวดเชื่อมนะครับตัด แล้วก็เดี๋ยวหินเจียนะครับนี่ฮะเหลืออีก3อันครับ เหลืออีกตัวเดียวครับ เหลืออีกตัวเดียวเนี่ย เอาไปไหนเอา ไอ้สอนเอา
รู้แล้ว
<laughs> มาทำอะไรที่เนี่ย
มันไปโอดเติมอยู่สิ
เอ้ยมันเย็นมันเย็นอันนั้นเนี่ยพี่
มันจะติดคอนอ๋อ
เอา
บ้าของเราเนี่ย
<laughs> ไม่อยู่ตีข้างล่างครับตีข้างล่างตีข้างล่างว่าตีข้างล่างเลย นั่นละ งัดซอยหน่อยพี่งัดซอย
โอ้ย ว่างนี่แกงมาก
รุดแล้วนะ เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเอาตีตีตี
กองให้เขาเดี๋ยว
โอ้
ออกงานเลย ต้องมาดู
แม่สาวผมหาด้วย
ดูเองรู้เลย
ฮะ
ดูเองว่ะ ไม่อยากจะไปไม่ดี
เอาไปรุดแล้วรุดแล้ว โอ้ เอาอีก โอ้ยผมตีแล้วทั้งน่ะตีจนหักแล้ว <laughs> เอารุดแล้วเอา ติงเดียวติงเดียว
นี่แหละสิรุดก่อน
เออ
โอ้ยจะไปตีแนวตียันแล้วที่แรกบอก
เออ มาเดี๋ยวมาเข็นเข้าครับ
ได้พวกมือใส่หมุนมาปีไหม ใส่หมุนไปทางขวาไหม
<laughs>
โอ้มันไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นเลยดิ เราเลย
ไปเลยเอ้ย บึ้มเลยบึ้มเลย
ส่งเลยส่งเลยส่งเลย
เป็นจ่อหมดเนาะ
เบรกใส่เบรก
โอ้ยเบรกมันอยู่เลย หมดเลยครับ อ่อนแล้ว
โอ้ยขับรถกันคนตาบอดกันทางก็ไม่เห็น ซอยกันอีกคนแล้วยังสิได้นี่
เนี่ย ถอยรถมาแล้วนะครับเนี่ย ดูโซ่รถเข้ามาไม่ถึงนะครับต้องต่อโซ่ นี่มาดูครับ เดี๋ยวเรา จะมัดตู้นะครับไว้กับต้นขี้เหล็กนะครับ เนี่ย
มันไม่ได้อันมัดสิ่งเราผมแก้ยาก
มันเกาะอันนี้มัน
เนี่ยมัดแล้วเรา เดี๋ยวจะดึงช่วงล่างนะครับมันจะไปให้ไหมครับเดี๋ยวรอชมครับ
ตลาดตัวนี้เป็นเล่น
ฮะ
ใจเดียว
<laughs> มาคอยชมหัวหน้ามัดละ มันจะ ไปตามแผนไหมเนี่ย มันจะบเวียงปะ อู้หนักอยู่เลยครับ ตู้ตัวนี้
3 ตัน
ไป ลองดูลองดู มันจะไปตามแผนไหมเนี่ย
ตัดออกเบิดไปมู เล็กมูเชื่อมต่อกันนี่
น่าจะเบิดแล้วครับ
แล้วพวกแรงแม่เด้อ
ฮะ
บังคับ
เอาแอนไอ้พระอาจารย์ขึ้นจับเลย โอ้ยานยัง
ญาติแล่นหันโพด
โอ้ พระอาจารย์ มาดูครับ จะไหลให้ไหม โอ้ไปครับไป ไปครับ โอ้ ไปครับ ไปแล้ว ไปไปไป เอา เดี๋ยวยัง โมล้มโมล้มไปเลย
ติ้งอีกวันนี้อีกไหมบับเลย
โมล้มโมล้มไปเลยโมมีล้ม ดึงไปเลยพี่ โมมีล้ม โมมีล้มไปเลย นี่ฮะมาดูครับ ไป โมมีล้ม ไปเร็วๆเลยเร็วๆเลย
ไอ้รถก็จะเอารถหัวเลย
เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊ก
มาจะได้ตัวเส้นนั่นดูไปไป รถตัวเส้นนั่นสลาไม่มีละ
ผมว่าตั้งจุลูอยู่นี่แหละบ่ไปใส่ดอกมัน เคนกับจักสิมายกวะ เนี่ยเอาไหมครับไม้ ในไส้ปะ เอาไหม
เบิกไปย่ำยับ
ครับเอาไว้ห้องไว้ยังไม่ครับ มาเดี๋ยวเรามาห้อยรถกลับครับทีนี้
ผมว่าคนก็สิยกขึ้นนี่ผมว่า อันนี้เอามากอง
เอาไว้ห้องเลยครับไม่อยู่ร้านบูธได้ไหม
นี่
อะไรบัดมีงานศพอย่างเอิ้นนั่นแหละงานตอนนั้นแหละ
มือมันต้องจากการยังไงคนยังไง
แมน
เรามือนั่นเลย
ฉันกับมือบุญนั่นคนมาเมาหลายๆ
โม่ก็ดิทับกัน
โบทับดอกมันสูงวันนี้เอ้ยโบกล้ายกขึ้นสูงดอก <laughs> โอ้ถ้ายกขึ้นสูงเนี่ยโบแมนธรรมดาได้เนี่ย โอ้เข้าหมออะไรเนี่ยเอาข้างหน้าเข้าประตูอยู่ฝั่งนี้พอดีเนาะครับเนาะประตูอันนี้อยู่ข้างนี้แล้วก็เปิดท้ายก็ได้เปิดหน้าก็ได้ ได้การเลย พระอาจารย์อย่ามาเก็บของนะครับถ้วยชามหรือว่าพวก หมอนพวกสาดพวกนี้นะครับ เนี่ย ไปครับผมนี่ครับใครอยากได้สาลี่ตัวนี้ก็เข้าไปดูครับเดี๋ยวเอากลับนะครับอันนี้ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเอากลับ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยเฟืองท้ายเอฟนะครับตัวนี้ เนี่ย เดี๋ยวเอากลับครับ ไป คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ